สวัสดีครับทุกคนยินดีรับสู่วิเคราะห์ทองรายวันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยยินดีกับทุกคนที่ได้กำไรไปเมื่อวานด้วยนะครับ ก็อ่ะนี่ก็ที่ผมเปิดออเดอร์ไปเนาะนะครับปิดไปแล้วประมาณ หกพัน กว่าเหรียญนะครับก็ นะครับก็สักวันหนึ่งทุกคนทำได้แน่นอนนะครับขอแค่ปั้นพอร์ตไปเนาะนะครับวันหนึ่งเราพอร์ตโตแล้วก็ออกหลอตเพิ่มได้ แต่วันนี้เราพอร์ตเราแค่ไหนเนี่ยนะครับเราก็ออก money management นะครับตามกำลังของพอร์ตที่เรามี นะครับอย่า overtrade เด็ดขาดนะครับเพราะว่าการเทรดเนี่ยมันเป็นเรื่องของนอกจากสถิติ นอกจากเทคนิคแล้ว นะครับมันเป็นในเรื่องของการ money management ด้วยนะครับก็คือเหมือนนักลงทุนน่ะเนาะการเทรดเหมือนการลงทุนชนิดนึงเหมือนกับการทำธุรกิจเนาะถ้าเราทำธุรกิจเนี่ย แล้ว เอ่อใช้เงินหมดหน้าตักเลยไม่เหลือเงินไว้หมุนเพิ่มเลยเผื่อเจออะไรเนี่ยธุรกิจก็เจ๊งถูกไหมครับการเทรดก็เหมือนกันเนาะถ้าเรา money management อย่างถูกต้องนะครับแล้วเทรดไปตามสถิติเนี่ยยังไงพอร์ตก็โตอย่างต่อเนื่องเนาะเดือนนี้เนี่ยห้อง วี ไอ พี เนี่ยพอร์ตโตกันโอ้โหขั้นต่ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะใครเก่งหน่อยก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะเพราะ win rate เรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะครับเดือนนี้เนาะก็ยินดีกับทุกคนด้วยจริงๆนะครับก็ฟาดกำไรกันไปนะครับก็เดี๋ยวมาดูทองคำวันนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะนะครับทองคำนะครับก็ภาพใหญ่นะครับมอง pattern นี้นะครับวิเคราะห์ไว้แล้วแหละตอนเช้านะครับ <coughs> ดู time frame day ก่อนนะครับ time frame day นะครับนี่ time frame day เนี่ยนะครับสิ่งที่ น่าสนใจคือเขามีแดงกินเขียวมาอีกแล้วนะครับแต่ภาพใหญ่เนี่ยเทรนหลักเป็นขาขึ้นถูกไหม อย่าลืมเทรนหลักเป็นขาขึ้นถูกไหมครับราคายก high ยก low นะผมจะย้ำเรื่องเทรนบ่อยมากนะครับเพราะว่าเทรนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนี่คือภาพใหญ่ นะครับแบบนี้ โอเคไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยนะครับยก high ยก low กันอยู่นะครับ แต่ว่า เอ่อตรงนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ชอบเกิดแล้วก็ผม รู้สึกว่ามันเกิดบ่อยนะครับก็คือเวลามันเกิดไอ้แท่งแดงกินเขียวใน time frame day เนี่ยนะครับนี่เป็นเทคนิคหนึ่งเลยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะ ลงไป คือเรียกว่าพักตัวก่อนนะครับประมาณสัก สี่ห้าพัน จุดนะครับตรงโหตรงนี้ ห้าพัน จุดพอดีเลยนะครับเออส่วนใหญ่เนาะแต่เดี๋ยวเราดูหน้างานแล้วกันเนาะแต่นี่เป็นประสบการณ์ที่ผมเห็นแล้วกันเนาะเวลาแดงกินเขียว time frame day เนี่ยส่วนใหญ่มันจะลงมันจะย่อลึกเลย นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเป็น เนี่ยอดีตนะอดีตเอ๊ะอดีตเนี่ยเห็นไหม แดงกินเขียว time frame day ใช่ไหมครับ อันนี้เขาชูดขึ้นไปก่อนแล้วค่อยพักตัวลงมานะครับเดี๋ยวผมหาที่มัน เออแดงกินเขียว time frame day เนี่ยเห็นไหมแบบเนี้ยแดงกินเขียว time frame day นะครับ ก็เป็นการพักตัวชุดใหญ่ นะครับก็อันนี้เดี๋ยวเราดูหน้างานเนาะเดี๋ยวมาวิเคราะห์ภาพเล็กให้นะครับ อันนี้เนาะทำให้แบบอ่ะติดติดไว้หน่อยแล้วกันว่าเอ๊ะจะลงหรือเปล่านะครับอ่ะมาดู time frame สี่ชั่วโมงนะครับ time frame สี่ชั่วโมงเห็นอะไรบ้างนะครับสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นเป็นตัว supply อ๋อยังยังไม่มี demand supply นะสี่ชั่วโมงนะแต่ว่า เรา เห็นแนวรับแนวต้านกว้างๆเนาะ นะครับ แนวต้านคืออะไร แนวต้านก็โซนประมาณนี้นะครับ ไอโซนที่มันชนเราเด้งเนี่ยเนี่ยประมาณนี้นะครับ สองห้าสองหก ตรงนี้ประมาณโซนแนวต้านเนาะ นะครับ แล้วก็แนวรับแบบกว้างๆเนี่ย ถ้าโซนที่เขาเล่นอยู่ก็คือโซนที่เรา buy เมื่อวานเนี่ย ก็จะเป็นตรงนี้ครับ สองสี่ สองสี่เก้าสี่ ถึง สองสี่เก้าเก้า เนาะ แล้วก็พอมาดูในเนี่ยสังเกตดู สี่ ชั่วโมงก็ได้นะครับ สี่ ชั่วโมงข้อสังเกตก็คือราคาเขาเนี่ย มันไม่ได้ยก high ยก low ต่อละ นะครับ คืออะไรนะครับ คือ เขาทำ pattern แบบนี้นะครับ คือเขาขึ้นมานะครับ ให้ดูตรงนี้เลยนะครับ เขาขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมครับปุ๊บ ดูสวิงผมนะ แล้วก็ย่อใช่ไหมครับ อ่ะสักครู่นะทุกคน โอเคอ่ะ มือถือเข้ามา เนี่ยดูสวิงผมนะ ยก high ขึ้นไปใช่ไหมเฮ้ย เหมือนจะยก high ยก low ใช่ไหมครับช็อตนี้ เออ มันก็ต้องขึ้นต่อแล้วถูกปะ แต่ว่าจุดเนี้ยเห็นไหมครับ เขาย่อหลุด low เดิมลงมาปุ๊บ อ่า แล้วก็ตรงเนี้ย ยก high ขึ้นไป นะครับ ประเด็นคือ แบบนี้ครับ ไอการที่เขายก high ตรงเนี้ย เราต้องดูใน time frame เล็กลงอีกนะครับ ว่า เอ่อ ตรงเนี้ยนะครับ <coughs> มีมี demand ใหม่ด้วย ไปทบทวนนะครับ เรื่อง demand supply นะ มันทำกำไรได้เยอะเลยนะครับ เนาะสองห้าหนึ่งหนึ่งถึงสองห้าหนึ่งสาม นะครับ เนี่ย ถ้าเกิดคุณดูเป็นเนี่ย คุณเล่นเทรดสั้นตามโซนได้เลยนะ สองสามร้อย จุดก็เก็บได้หมดเลยนะครับ เนาะ ก็แจกไปแล้วแหละ เจ็ดวันปั้นพอร์ต โอเค เนี่ยเห็นไหมครับ คือขาขึ้นที่แข็งแรงคือมันต้องยก high ยก low ถูกไหมครับ อ่า เนี่ย เหมือนตรงเนี้ยยก high ยก low นะ นะครับ เนี่ยยก high ยก low ขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่ยก high ยก low สวยเลยนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ จุดนี้เนี่ยเห็นไหมครับ เขาเนี่ย เหมือนจะยก high แต่มี new low ลงมา เอ้า หมายความว่าไง หมายความว่ามีโอกาส คือการที่ราคามี new low อะครับ บ่งบอกถึงว่าการมีแรงขายมากกว่าแรงซื้อชุดที่สะสมมานะครับ ถ้าเปรียบเทียบสวิงเนี่ย ก็เหมือนกับก้อนนี้เป็นแท่งสีเขียวทั้งแท่งเลย นะครับ แล้วก็ก้อนนี้นะครับ เป็นแท่งสีแดง ทั้งแท่งเลย นะครับ นี่ ไอ้ก้อนที่มันทำ swing low นี่แหละ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า อ่า พอ พอเห็นภาพไหมนะครับ เออ ตรงนี้ก็เป็นแดงกินเขียวเนาะ นะครับ เนี่ย การที่เขามี swing low เนี่ย สื่อได้ว่า เฮ้ย มีแรงขายเนี่ย เทลงมาชนะแรงซื้อตรงนี้นะครับ เทรนด์ตอนนี้ใน หนึ่ง ชั่วโมงและ สี่ ชั่วโมงเนี่ย มันได้ทั้งขึ้นทั้งลงเลย นะครับ มันได้ทั้งขึ้นทั้งลงเพราะอะไร ถ้าเรามองภาพใหญ่ในขาขึ้นตาเบลอๆนะครับ คือถ้าเรามองภาพใหญ่ในขาขึ้นนะ คุณดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ราคายก high ยก low อยู่เลยในขาขึ้น เห็นไหมครับเนี่ยยก high ยก low อยู่เลย เนี่ยตาเบลอๆนะ เห็นตรงกันไหม ภาพใหญ่นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เทรดภาพใหญ่ขนาดนั้นเนาะเนี่ยเรามาดูภาพย่อยดูซิมีจังหวะให้เทรดไหมนะครับ จังหวะให้เทรดเนี่ย time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับเขายังก็มีการยก high เนาะเดี๋ยวผมให้ดู สิบห้า นาที อันนี้จะชัดเจนหน่อย นี่ สิบห้า นาทีเนี่ยนะครับ มันจะมีการตรงนี้ยก high ยก low เกิดขึ้นนี่นี่ตรงนี้นี่เห็นไหมสิบห้า นาทีนะครับ นี่ดู สิบห้า คือถ้าเกิดเทรด time frame หนึ่งชั่วโมงตอนนี้นะครับ ยังไม่ได้มีการ confirm นะครับว่าเขาจะบินขนาดนั้นไหมนะครับเนาะแต่ว่าถ้าใน สิบห้า นาทีเนี่ยค่อนข้าง confirm แล้วว่ามันมีการยก high ยก low เกิดขึ้นแบบนี้ สิบห้า นาทีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยจุดเทรดที่น่าสนใจก็คือถ้า สิบห้า นาทีย่อลงมาเนี่ย สองห้าหนึ่งหนึ่ง ถึง สองห้าหนึ่งสาม เนี่ยนะครับ เราก็ย่อ buy ได้เหมือนกันนะนี่เห็นไหมแล้วก็รอยก high ยก low เก็บไปเลย เพราะเราเทรดใน สิบห้า นาที หรือว่าเทรดใน ห้า นาทีเห็นไหมครับ ห้า นาทีเนี่ยเออจุดนี้เห็นไหมครับ ยก high ยก low เหมือนกันเห็นไหมห้านาทีเนี่ยเราก็รอย่อ buy ใน ห้า นาทีได้นะครับอ่าคือตอนนี้จังหวะเทรดที่ชัดเนี่ยมีแค่ใน time frame เล็กเนาะ time frame ใหญ่ยังไม่มีที่มันชัดเจนนะครับ time frame ใหญ่ผมจะต้องรอให้มันเอ่อทำสวิงใหญ่เลยนะครับ ก็คือเนี่ยต้องรอไปสวิงน่าจะสักประมาณจุดนี้นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะหาจังหวะย่อ buy กันเนาะหรือว่าเขาพักตัวลงมาลึกเลยอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะย่อ buy กันโอเคไหมครับเนาะก็เงื่อนไขต่างๆ ก็ส่งให้ในห้อง วี ไอ พี ไว้แหละ มีเงื่อนไขสำคัญอยู่ตรงประมาณนี้ครับ สองห้าศูนย์หกถึงสองห้าศูนย์แปด นะครับ ตรงนี้เป็น Fibo สำคัญเนาะที่ผมให้ไว้นะครับ Fibo สำคัญเลยนะครับโซน Fibo ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าราคามีแผนเทรดใน time frame ใหญ่ผมจะส่งซิกหลักให้เหมือนเดิมเนาะในห้อง วี ไอ พี นะครับ ทีนี้ใครอยากได้กำไรเยอะๆเหมือนผมบ้างครับอ่ะผมแจกความรู้ไว้แล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปเรียนฟรีนะครับ ใครที่เป็นคนใหม่อยากได้รับคอร์สฟรีนะครับ มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ แค่เปิดพอร์ตฝากเงินนะครับ ยอดฝาก ห้าร้อย เหรียญเนี่ยคุณรับไปเลยคอร์สนี้นะครับ วิชาลับสลับหน้าเทรดนะครับ เป็นเทคนิคที่เราสามารถสวิตช์หน้าเล่นได้เลยนะ ทั้ง buy ทั้ง sell นะครับ เราสามารถกลับหน้าเล่นได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ในคอร์สนี้นะ วิชาลับสลับหน้าเทรดนะครับ ซึ่งเป็นคอร์สเรียนที่คุ้มมากๆนะครับ คอร์สนี้เนี่ย โอ้โห มูลค่านะครับ ประมาณเอ่อห้าหมื่นกว่าบาทนะ เออ ราคาแบบแรงมากคอร์สนี้นะครับ แต่ว่าคุณได้เรียนฟรีนะนะครับ เนี่ยคอร์สนี้วิชาลับสลับหน้าเทรดเนี่ยนะครับ ห้าหมื่นกว่าบาทนะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับ เนี่ยคุณได้เข้าเรียนฟรี นะครับอ้าวเข้าเรียนฟรียังไงนะครับเปิดพอร์ต นะครับฝากเงินห้าร้อยเหรียญได้เรียนฟรี นะครับคุณจะได้มีจุดเข้าเทรดที่คมยิ่งขึ้นนะครับมี checklist การเทรดให้ด้วยว่าเทรด setup เป็นยังไงนะ setup ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับเออเป็นยังไงนะครับในการเข้าเทรดแล้วก็ win rate สูงนะครับอยู่ในคอร์สนี้เนาะทักแอดมินได้เลยนะเปิดพอร์ตฝากเงินห้าร้อยเหรียญและคุณจะแถมได้รับของแถมอีกหนึ่งคอร์สนะใครฝากเงินห้าร้อยเหรียญจะได้ของแถมเป็นคอร์สนี้นะครับเจ็ดวันปั้นพอร์ต พันเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นคอร์สที่แถมให้เป็น basic ปูพื้นฐานในการเทรดให้กับทุกคน นะครับเนาะ เทคนิคที่คุณสามารถใช้ปั้นพอร์ตได้เป็น พันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็จะได้รับแถมไปนะครับคอร์สนี้ก็ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ เนาะสำหรับคนที่ฝากห้าร้อยเหรียญก็ได้คอร์สนี้แถมไปด้วยแล้วก็ได้เข้าห้อง วี ไอ พี ด้วยนะครับ วี ไอ พี Signal ที่ผมบอกซิกให้แล้วก็อัปเดตแนวทางกราฟเนาะนะครับ real time เลยนะครับถ้ากราฟมีการเคลื่อนที่แบบไหนก็อัปเดตให้นะครับก็จะได้ของแถมอย่างนี้แถมจุกๆไปเลยนะครับเพราะผมเชื่อว่า ไม่มีอะไรทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เท่ากับความรู้ที่คุณเพิ่มให้กับตัวเองในทุกๆวันแล้วนะครับการที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับมันคือการที่เราเนี่ยพัฒนาตัวเองนะไม่ใช่ไปโฟกัสตลาดแต่เป็นการโฟกัสตัวเองให้ดีขึ้นและเก่งขึ้นในทุกๆวันนี่คือเคล็ดลับการประสบความสำเร็จนะครับนี่คือเคล็ดลับที่ผมเนี่ยทำไมทำกำไรได้เยอะจัง เนี่ยเมื่อวานวันเดียว หกพัน เหรียญเนี่ยทั้งเดือนนี้เนี่ยกำไรก็ หกหมื่น เนี่ย เจ็ดหมื่น แปดหมื่น กว่าเหรียญแล้ว ทั้งเดือนนี้นะ ผมทำยังไงผมเน้นง่ายๆครับผมโฟกัสการพัฒนาตัวเอง ทุกๆวันในทุกๆทางเนี่ยผมแค่เป็นคนที่ดีขึ้นเก่งขึ้นครับวันนี้เก่งกว่าเมื่อวานโอเคเราชนะแล้ว แค่นั้นก็เพียงพอนะครับวันนี้ได้เรียนรู้อะไรใหม่นะครับวันนี้ได้พัฒนาอะไรวันนี้ได้นั่งสมาธิวันนี้ได้อ่านหนังสือเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเก่งขึ้นทุกวันเนี่ยแค่นี้เราก็พัฒนาละ นะครับแล้วเราก็บ่มเพาะนะครับผมใช้คำว่าบ่มเพาะนะเพราะนิสัยพวกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นได้ใน เอ่อสามวันเจ็ดวันนะครับมันต้องบ่มเพาะมาเป็นเดือนเป็นปีแต่พอมันบ่มเพาะได้อะแล้วมัน มันกลายเป็นนิสัยอะ นิสัยการเทรดตาม setup นิสัยการเทรดอย่างมีวินัยนิสัยการเทรดอย่างมี money management นิสัยการปั้นพอร์ตอย่างเงี้ยวันหนึ่งเนี่ยกำไรแบบเนี้ยนะครับมันไม่ได้ยากเลย ผมชินมากกับกำไรนี้เพราะอะไรเพราะผมทำจนเป็นนิสัยแล้ว มันคือปกติมันคือ basic เพราะมันเป็นนิสัยไง แต่ถามว่าก่อนจะมีวันนี้วันที่พอร์ตผมเอ่อร้อยเหรียญนะ ผมก็ฝึกกำไรวันกำไรแบบ เดือนนึงเนาะตอนตอนตอนที่เอ่อปั้นพอร์ตแรกๆเนาะอ่ะสตาร์ทพันเหรียญนะครับร้อยเหรียญนั่นแหละก็สะสมมานู่นนี่นั่นเนาะอ่ะสตาร์ทที่พันเหรียญ นะครับวันที่พันเหรียญเนี่ยผมก็ฝึกสะสมเนาะกำไรเดือนละร้อยเหรียญกำไรเดือนละสองร้อยเหรียญกำไรเดือนละสามร้อยเหรียญอย่างเงี้ย ก็ฝึกสะสมอย่างเงี้ยให้เป็นนิสัยเหมือนกันแล้วพอพอร์ตมันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยนะครับนิสัยการปั้นพอร์ตเนี่ยมันยังอยู่ไง นึกออกไหม เออ แล้วเราก็สามารถทำได้ ก็แค่ copy นิสัยเดิมอะ copy นิสัยที่เราปั้นพอร์ตพันเหรียญมานะแต่มาใช้ในพอร์ตหลักแสนเหรียญอะนิสัยเดียวกันเทคนิคเดียวกันเลยนะ การ money management เหมือนกันเลยนะ เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเลยนะ แต่กำไรมันเยอะขึ้นเพราะเป็นการทบมาเรื่อยๆนะครับ นี่คือเคล็ดลับความสำเร็จเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปทบทวนกัน ถ้าเกิดใครอยากเข้าเรียนนะครับ ทักหาแอดมินได้เลย หรืออ่านใต้ description นะครับ ตอนนี้มีคอร์สฟรีแจกอยู่ ห้า คอร์สเรียนที่แจกฟรีให้ทุกคนไปเรียนอยู่ ห้า คอร์สเรียนนะครับ ใครอยากเรียนก็จัดไปนะครับ ก็วิเคราะห์ทองวันนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียได้ประโยชน์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ